คนบันเทิงครับที่เรียกได้ว่าเปิดทำธุรกิจครับเป็นรีสอร์ทครับแล้วก็คึกคักมากๆเพราะว่าห้องพักของเขาเนี่ยเต็มและลงไปดูแลด้วยตัวเองครับก็คือพี่หญิงลีศรีจุมพลนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าพอเขาเห็นว่าแบบเอ้ยลูกค้ามากันเนาะอยู่กันเยอะเขาก็อยากไปสร้างความครึกครื้นก็เลยไปลอง
อ๋อ เออ ใช่คาเฟอีน
ไปเต้นอะไรแบบนี้คุณผู้ชม คือเรียกได้ว่าบรรยากาศมันสนุกสนานมากเลยอ่ะแขกก็ชอบไงเนี่ยดูสิถือโทรโข่งถือโทรโข่งเดินเหมือนเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะคุณผู้ชมไปทักทายแบบใกล้ชิดอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเต็มๆค่ะ
<laughs> ดูสิ เออ นะฮะเหมือนไปดูคอนเสิร์ตพี่หญิงลีเลยเพราะว่าเธอลงมา entertain ด้วยตัวเองเลยครับแม่น่ารักจริงๆใกล้ชิดกันแบบเฮ้ยเหมือนครอบครัวเลยอะ
ค่ะ ใช่แล้วคือต้องบอกว่าลูกค้าชอบคนแน่นมากคุณผู้ชมแล้วพี่หญิงลีเนี่ยนะคะแต่ก็อันเนี้ยคือเห็นว่าเป็นภาพที่เราเห็นแล้วก็ชื่นใจ
ครับดูสิ ใช่
เพราะพี่หญิงลีเองนะคะเขาลงทุนไปกับรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย30 ล้านนะคุณผู้ชม
โอ้เยอะมากนะ
คือเรียกได้ว่าเงินจากการทำงานทั้งหมดอะทุ่มเทไปให้กับรีสอร์ทแห่งนี้เพราะว่าเขาให้ญาติๆช่วยกันดูแลแล้วก็อยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดของเขา
บุรีรัมย์
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีสวนน้ำแบบนี้แหละคุณผู้ชมแต่ได้ยินมาว่าเขายังไม่หยุดนะฮะ
อืม
โปรเจกต์ของเขาจะขยายต่อไปอีกครับในพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้รีสอร์ทเขาขยายมากยิ่งขึ้นคนก็เลยถามมาว่าเฮ้ยตอนนี้ทรัพย์สินของพี่หญิงลีเนี่ยน่าจะมูลค่าแบบหลักร้อยล้านแล้วนะแล้วอย่างเงี้ยมรดกตกทอดเนี่ยจะเอาไปให้ใครถ้าเกิดไม่มีลูกจะทำยังไงพี่หญิงลีว่าไงครับ
มีทายาทสืบมรดก100 ล้าน โอ้ไม่ถึง100 ล้าน ก็อยากจะมีค่ะ อยากจะชื่นชมเขาค่ะ แล้วหญิงเป็นคนที่ชอบเด็กหญิงอยากมีลูกนะหญิงอยากมีทายาทแต่ว่าด้วยบุญวาสนาเขาให้เราแลกกับงานการที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าในส่วนของ ทายาทหรือครอบครัวหรือความรักเนี่ยก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์มาก ก็จะแบบแค่ถูๆไถๆก็พออยู่ไปเนาะเขาให้เรามาเป็นศิลปินที่มีความประสบความสำเร็จก็ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่มีบุญวาสนาหญิงก็อยากมีแหละ อยากมี
โอ
นี่
้
สวยๆพี่หญิงลีบอกว่าสามีอะถ้าจะมีอะมีไม่ยากค่ะ
ฮะ ครับ
มีลูกยากกว่า
ใช่สามีมีไม่ยากจริงๆครับ
ไม่เพราะพี่หญิงลีบอกว่าตอนนี้เขาก็40 แล้วนะคะเรื่องของการมีลูกอะถ้าเกิดว่าอยากมีอะก็อยากแหละแต่มันก็น่าจะยากสักนิดนึงคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ ครับ
เรื่องทายาทอะไม่เท่าไหร่ปล่อยวางได้แต่เรื่องของเพลงค่ะอ้อนแม่กินกุ้งแช่เนี่ยพี่หญิงลีเขาก็หวัง
หวัง
มาหน่อย
มาให้มาหน่อยฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของพี่หญิงลีด้วยแต่เพลงเก่านี่ก็ไม่ธรรมดานะคาเฟอีน
ค่ะ หูดังมาก
ดังมากแล้วก็ปังมากครับทำให้พี่หญิงลีเนี่ยนะฮะโอ้โหเพลงนี้โด่งดังทุกคนรู้จักเต้นได้นะครับมีรายได้จากเพลงเพลงนี้ฮะและล่าสุดพี่หญิงลีก็เลยเอาเงินที่ได้จากเพลงเพลงนี้ไปซื้อที่ดินครับ
ใช่ซื้อที่ดินเพิ่ม คือคุณผู้ชม 18 ไร่
โอ้โห
ในราคา5 ล้านบาท
เงินสด
เงินสดแล้วก็บอกว่าเป็นเงินจากเพลงนี้แหละคุณคาเฟอีนเนี่ยแหละก็คือเอาไปซื้อที่ดินเลยนี่ถือว่าเป็นเศรษฐีนีท่านหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับ เป็นเศรษฐินีที่ดิน 18 ไร่ตรงนี้ขยายรีสอร์ทออกไปจากเดิมเนี่ยมีอยู่
ใช่
40 ห้องตั้งใจจะทำอีก 10 ห้องเป็น 50 ห้อง 18 ไร่พี่หญิงลีทำอีกแค่ 10 ห้องเองเหรอ
คุณก็จะได้ไม่เขาจะทำที่จอดรถเพิ่มด้วย
ที่โอยเนี้ยถือว่าดีมากก็ใครที่มาพักก็จะได้สะดวกสบายในการแบบว่าไปจอดรถไปเล่นสวนน้ำของพี่หญิงลี
ใช่ ดีจังดูสิคือเจ้าของรีสอร์ทที่ไหนใช่ไหม
โอ้ดูดิ ฮะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้อย่างเงี้ยใส่กระโขง
โอ้ลงมาร้องเพลงด้วยอ่ะ
คือแบบ ดูแลดีมากนี่คือแต่ละคนเขาก็เลย
ครับ
happy ไงคะนี่เชื่อเลยว่าลูกค้าหลายๆคนติดใจแล้วกลับไปอีกแน่นอน
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะไปเที่ยวบุรีรัมย์นะครับก็ฝากไปแวะเยี่ยมเยียนนะเผื่อได้เจอตัวจริงๆครับของพี่หญิงลีที่รีสอร์ทของพี่หญิงลีแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ